มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับ ใครที่อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้จะได้ลองเอา กรณีนี้เป็นกรณีศึกษาและช่วยแก้ไขให้กับเพื่อนได้นะครับ มีสมาชิกของเราสองท่าน กับ2ระบบปฏิบัติการเลยคือเป็นเครื่อง iPhone เครื่องหนึ่งแล้วก็เครื่อง Android เครื่องหนึ่งนะครับผม ก็ บอกว่า ไม่สามารถดาวน์โหลดตัวเนื้อเสียงคุณภาพสูงได้ เราก็ เริ่มงงแล้วครับ คือเครื่องแรกนะครับเป็น iPhone SE ก็เชื่อมต่อลอง มาที่ บริการหมอคอมบริการมีนัดกับหมอนะครับก็เอาเครื่องมาให้เสร็จปุ๊บก็ตั้งค่านู่นนี่นั่น ดาวน์โหลดแอปก็ดาวน์โหลดได้นะ เล่นเน็ตก็ได้ปกติเพราะเราก็ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของทางห้อง ICT มูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติ ก็สามารถเข้า App Store ดาวน์โหลดแอปได้อะไรได้แต่สมาชิกบอกว่าเสียงมันเป็นเสียงกันยาคุณภาพต่ำครับ แล้วเราก็เลย ตามค่าปกติเนาะเราก็ไปที่การตั้งค่าใช่ไหมครับเพื่อนๆใช้งาน voice over กันอยู่สื่อนี้ทำเป็นสื่อเสียงโดยเฉพาะเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับเพราะว่ากรณีนี้เป็นกรณีศึกษาสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจอแล้วก็เสียงสังเคราะห์ภาษาไทยนะครับก็ไปที่การตั้งค่าใช่ไหมครับเข้าไปหาการช่วยกันเข้าถึง หลังจากนั้นเข้าไปปุ๊บก็ไปหา voice over ตัวแรกเลย อยู่ต่อจากการมองเห็นพอเข้ามาแล้วปัดไปหาคำว่าเสียงพูดพอเจอเสียงพูดแล้วเข้าไปครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บแล้วก็เขาก็โฟกัสกันอยู่ที่กันยาเฉยๆ เราก็กดเข้าไปครับพอกดเข้าไปปุ๊บก็เขาก็เลือกอยู่ที่กันยาแต่ว่ากันยาคุณภาพสูงเนี่ย ต้องดาวน์โหลด เราก็ทำตามค่าปกติก็เน็ตใช้ได้เนี่ยก็เมื่อกี้ก็โหลดแอปให้กับสมาชิกด้วย แล้ว ลองเข้าไปใน YouTube ก็รับชมวิดีโอได้ตามปกติด้วย เราก็กดตึกเข้าไปปั๊บ มันก็ขึ้นว่ากำลังโหลดนะมันก็ขึ้นว่ามีหยุดนะแล้วอยู่ที่ 0% 0% อย่างเดียวไม่ไปไหนเลย เราวางเคสนี้ไว้ก่อน วางเคสนี้ไว้ก่อนนะครับ เราก็เลยเจออีกเคสหนึ่งกรณีที่2เป็นเครื่องมือถือ Android ผมลืมถามยี่ห้อไปด้วย น้องเขาก็ ตอนแรกติดต่อเข้ามาผ่าน เขียน Messenger มาถามผม ว่าเขา ในแอปเสียงของ Vocalizer ของ Code Factory ตัวถูกต้องตามลิขสิทธิ์เนาะ เขาโหลดแอปจาก Play Store มาได้ตามปกติอ้าวก็แล้วเขาใช้เน็ตอันนี้เป็นเน็ต4G 5G ตามปกติของเขานะครับโหลดแอปมาได้ตามปกติปุ๊บ แล้ว เขาเองก็ จะโหลดตัวเนื้อเสียงคือเขาก็กดซื้อซึ่งตัวแอปเสียงของ Vocalizer เนี่ยคือเขาซื้อแล้วเขาซื้ออยู่แล้วมันก็ขึ้นว่าซื้อแล้วก็เข้าไปกดจะกดดาวน์โหลดเสียงก็มี2คุณภาพใช่ไหมครับคุณภาพปกติกับคุณภาพสูง เขาก็กดดาวน์โหลดไม่ว่าจะเป็นตัวคุณภาพปกติหรือคุณภาพสูงเนี่ยกดปุ๊บมันขึ้นคำเตือนคล้ายๆคำว่ามันเกิดปัญหาไม่สามารถดาวน์โหลดได้ ทั้งสองเคสนี้คือเน็ตใช้ได้ปกติใช้ดู YouTube เข้า Play Store โหลดแอปได้ ปกติแต่ตัวเนื้อเสียงไม่ได้ อย่างแรกเลยครับทั้งสองเครื่องเนี่ยผมก็ กับทางทีมงานด้าน IT เนี่ยก็แนะนำคล้ายๆกันเลย คือถ้าเป็นเครื่อง iPhone เนี่ยเราก็ restart เครื่องก่อนเลยครับ ก็เดี๋ยวนี้ Siri บอกได้เนาะ <laughs> เรียกบอก restart ปุ๊บเขาก็ restart ให้ Android ก็น้องเขาก็ restart เครื่องน่าจะ restart นะแต่ตอนนั้นไม่แน่ใจว่ารีป่ะแต่ ถึงจะ restart กลับมา ก็ใช้เน็ตได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างหมด ทุกอย่างทำได้แต่ ดาวน์โหลดตัวเนื้อเสียงไม่ได้ครับ ทั้งคู่เลยทั้ง iPhone แล้วก็ Android ซึ่งมันคนละอันกันคนละแอปกันคนละระบบปฏิบัติการกัน แล้วก็เน็ตก็ใช้กันคนละที่ เน็ตไม่ได้เป็นที่เดียวกัน Android น้องเขาอยู่ที่ โรงเรียนอยู่ที่บ้านเขาแต่ iPhone มาใช้เน็ตของ ที่ห้อง ICT ซึ่งเราก็ใช้งานกันตามปกติในห้อง ICT ใช้กันต่อไม่รู้กี่เครื่องต่อกี่เครื่องก็ใช้งานกันตามปกติรับสายหมอคอมรวมถึงการอัปโหลดขึ้น 1414 Plus YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage 1414 Plus ด้วย แล้วก็ ขึ้นในแท็บทูริส1414 สายด่วนนะครับก็ใช้เน็ตตรงนี้ตามปกติก็ใช้ได้นี่นะ ของ iPhone เนี่ยเราก็เลยยังงงอยู่ ก็ลองปิดเครื่องพักนึงแล้วก็ลองทั้งเปิดปิด ในส่วนของโหมดเครื่องบินปิดโหมดเครื่องบินใหม่ ก็ยังไม่สามารถดาวน์โหลดเนื้อเสียงภาษาไทยได้มันก็ขึ้นหยุดแล้วก็ 0% ไม่ขยับเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนเครื่องของ Android เนี่ย น้องเขาผมลองแนะนำน้องเขาว่าลองถอนการติดตั้งแอปเสียงของ Vocalizer ผมถามเขาก่อนว่า ตัวนี้ตัวแท้ไหมเขาบอกแท้ครับเขาก็ถอนออกเลยลบแอปออกจากเครื่องเลยอันนั้นแล้วก็เข้า Play Store โหลดแอปใหม่โหลดแอปได้ตามปกติครับ โหลดแอปได้ตามปกติ แล้วคราวนี้เขาก็ ทำการเข้าไปกด ที่จะดาวน์โหลดเนื้อเสียงมันก็ขึ้นว่าซื้อแล้วตามปกติเช็คอีเมลถูกต้อง แต่พอกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะ ลบแอปทิ้ง จะดาวน์โหลดแค่เนื้อเสียงใหม่ก็ไม่ได้ มันมาลงเอยเอา2เคสของกรณีนี้เราเลย ได้ลองทำและโหลดได้เหมือนกันครับ ผมก็เลย ปล่อย hotspot ก็คือเปลี่ยนช่องทางการเชื่อมเน็ตเป็นเน็ตตัวใหม่ ลองเปิด hotspot และเอาเครื่องของสมาชิก iPhone เนี่ยมาต่อรับเน็ตจากเครื่องผมครับ พอต่อรับเน็ตจากเครื่องผมก็ใช้งานการใช้อินเทอร์เน็ตทั่วๆไปได้เหมือนเดิมแหละเพราะเป็นการต่อ hotspot ต่อ Wi-Fi เนาะ หลังจากนั้น มันก็เป็น Wi-Fi เหมือนกันแต่เป็นเพียงแค่เปลี่ยนจุดเชื่อมต่อ Wi-Fi จาก Wi-Fi ที่ผ่านเราเตอร์มาเป็นจุดเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่าน hotspot ผ่านมือถือผม หลังจากนั้นปั๊บก็ลองเข้าไป การตั้งค่าการช่วยกันเข้าถึง voice over เสียงพูดแล้วก็กันยาและที่ดาวน์โหลดกันยาคุณภาพสูงกดใหม่ปั๊บ 5% 10% 25% 50% 75% 100% ใช้กันยาคุณภาพสูงเลือกอยู่ เปลี่ยนเน็ตโหลดได้เลยผมก็เลย มีน้อง Android ปุ๊บเขาก็โทรเข้ามาบริการหมอคอม ในวันใกล้กันพอดีผมก็เลยบอก ยังไม่ได้ใช่ไหมครับถ้ายังไม่ได้เนี่ย สามารถลองไปเชื่อมต่อเน็ตกับ อันอื่นที่ไม่ใช่เน็ตของเครื่องได้ไหมน้องเขาบอกเดี๋ยวผมลองใช้เชื่อมเน็ต Wi-Fi ของโรงเรียนดูพอน้องเขา เอา Android ของเขาครับเชื่อมเน็ตของโรงเรียนปั๊บแล้วเข้าไปในแอปเสียงของ Vocalizer ไปที่ เสียงไทยกับไทยแล้วก็เลือก กันยาที่ซื้อแล้วกดที่ปุ่มดาวน์โหลดโหลดได้ตามปกติแป๊บเดียวโทรกลับมาบอกพี่ครับได้แล้วครับ คือในบางครั้งเรามัวแต่ไปหาสาเหตุว่าเป็นที่เครื่องเราเป็นเพราะเน็ตก็ใช้ได้อะไรก็ใช้ได้ ไปไปมาๆครับมันอาจจะเกิดจากตัวอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ IP นั้นที่มีการเขาเรียกว่ามีการพัวพันหรืออย่างใดอย่างหนึ่งครับทำให้ ในส่วนของการใช้งาน อินเทอร์เน็ตบางประเภทนะครับทำงานได้ ไม่สมบูรณ์ มันก็เลยเกิดเหตุ เกิดเหตุประมาณนี้ ดังนั้นครับใครเจอกรณีที่ การใช้เน็ตเนี่ยบางที การใช้เน็ตที่อื่นๆเนี่ยใช้ได้ตามปกติ แต่ มันใช้เน็ตไม่ได้กับ บางแอป หรือบางฟีเจอร์ในแอปนั้นด้วยอย่างเช่นกรณีนี้เป็นแค่การดาวน์โหลดเนื้อเสียงในตัวแอป แต่ตัวแอปก็ยังใช้งานได้ตามปกติเนี่ยเป็นการดาวน์โหลดตัวเนื้อเสียงในตัวแอปไม่ว่าจะเป็นเสียงของ Vocalizer บน Android หรือดาวน์โหลดเนื้อเสียง บน Voice Over นะครับผม ลองหาวิธีการอาจจะ เปลี่ยนเน็ตคุณใช้ Wi-Fi อยู่เปลี่ยนมาใช้ 4G 5G ไหมคุณใช้ 4G 5G อยู่เปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi ไหมหรือถ้าอยู่ใกล้เพื่อนบอกช่วยลองปล่อย Hotspot ให้เราหน่อย แล้วถ้ามันได้เนี่ยมันก็เป็นกรณีศึกษาอีกอย่างหนึ่งที่บางทีหาวิธีการแก้ปัญหาหลากหลายวิธีแต่บางทีมันก็มาอยู่แบบ เป็นเพราะเน็ต เหรอ เน็ตเหรอเนี่ย ก็บริการหมอคอมลองนำกรณีศึกษามาเป็นเคสตัวอย่างเผื่อใครเจอสถานการณ์ใกล้เคียงกันหรืออะไรที่เป็นแบบนี้ที่อาจจะเป็นกรณีอื่นๆว่าใช้เน็ตได้ทุกๆที่ยกเว้นไอ้ตรงนี้แหละ อาจจะลองเปลี่ยน อาจจะลองเปลี่ยนนะครับ อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อ คุณก็อาจจะ ทำสิ่งนั้นได้เพราะว่าบางครั้งเราต้องการแค่ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาใช้เน็ตตามปกติเพราะอันอื่น มันไม่มีปัญหามันใช้ได้อ่ะ ก็นำมาฝากกันครับกับบริการหมอคอม1414 Plus เป็นเคสเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังครับก็ สีโชครายงานตัวบริการหมอคอม1414 Plus ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม